วัยรุ่นกับสิวเซียน อันนี้เป็น buddy คู่วัยค่ะ ทูทูไถไถดึงดึงแปะแปะออกเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หาย แล้วถ้าไก่ชนเราเป็นเหน็บเสี้ยนล่ะ อันนี้ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราปล่อยเอาไว้ไก่ของเราอาจจะทรุดหนักได้เลยก็มีค่ะ อาการที่พบเจอบ่อยนั่นก็คือ ขาเขาจะอ่อนแรงเดินโซเซขาบวมแดง บางตัวเนี่ยเจ็บจนต้องร้อง หรือว่าถึงขั้นไม่สามารถเดินได้เลยนะคะ สาเหตุก็มาจากประเด็น 2 หลักนั่นก็คือ การที่เราเลี้ยงไก่ไม่สะอาดเจอฝุ่นเจอไรเจอแมลงสัตว์กัดต่อยจนทำให้ไก่ชนเราคันค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือการดูแลที่ไม่ปราณีตมากพอ ไก่ก็เหมือนลูกนะคะ เราจะต้องดูแลเอาใจใส่เขา ส่วนวิธีการรักษาง่ายๆ นั่นก็คือด้วยการใช้ยาแบคแท็กซ์นวดเช้าเย็นค่ะ และควรเสริมด้วยยาฉีดด้วยอย่างเช่นยาเด็กซ์ออน อันนี้ก็ต้องฉีดวันเว้นวันเพื่อที่จะช่วยลดอาการอักเสบ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก แต่ถ้าไก่ของเราเนี่ยบวมมากๆ อันนี้เราจะต้องเจาะเลือดเสียออกด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ เสริมเขาด้วยสมุนไพรบำรุงไปด้วย จะได้ช่วยให้ไก่ของเราเนี่ยหายไวยิ่งขึ้น และสามารถกลับมาฟิต แล้วก็ลงสนามได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาไก่ชนคุณให้มีประสิทธิภาพนะคะ